งงมันได้ตาแตกเลย
ลาบหมากจองใส่ปิ้งปลา
อ้าวตอนมะเขือ
ใส่ปลาปิ้ง
แห้งตอนมะเขือ
เต็มหม้อกินก็บ่หมดเพิ่นว่านี่ สายจอบ กิน
มันจะเกี่ยวมากับหา
บัตรสมบัติ
มาจาก
มาจาก
หนองวิไลวิเล็ก
มาตักกกไม่เปื่อย
นองเมืองมาจากนองเมือง สายกระปูด
สายกับ กินบ่แซ่ไปแล้วเผาแต่มันคุยกันเอาย่างอยู่แล้ว
ตุ้ยมันให้มากอง กิน กินหมักจอง
กินกินกิน
กินกินก็บ่หมดมากินช่วยหน่อยเด้อมันหลายอีหลีเลยเนี่ย
ใช้น้ำเย็น
กินหมดกองห้อยก็บ่หมดว่าซั่นเด้ ลาบก็ลาบหมักจอง
หัวหน้าเฮ็ดให้กินเด้อ
อยู่บ้านอยู่แถวสวรรค์บ่ค่อยมีเพิ่นว่าหมักจอง อยู่สวรรค์มีแต่ลาบเทา
ตามจอง
คือกันกับลาบเทาอยู่สวรรค์เพิ่นว่าเด้
เอาน้ำไหมก่อน ลอง ดูแต่พอตรงนี้
บ่คือลาบหมักจองเนาะ มันนี่คือเป็นขี้เหล้าไปซะซะ
อ๋อตอนมะเขือเห็ดผ่า
ทองทองทองบ้าบ้า
กระปูดสายแดก แดกนะ น้อง
โอ้แล้วมีปลามือน่ะนะ
กิน
จอก
ยังก็
กระปูด
เย็น
สื่อกระปูด
คนจบเสือคือกระปูด
เอาบอกกินได้บ่ฮะ มึงกินบ่
กินมันบ่หมดดอกหลายปานนี้
โอ้
คะแนนสู้กินอิ่มก็พอแล้ว
ที่มา เป็นหยอก น้ำ
ลาบหมากจองยามค่ำคืนเพิ่นว่าเด้